โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับ จากเมื่อสักครู่เรารู้แล้วว่าไอ้ตัว B lambda เนี่ย B lambda แล้วก็เป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิตัวนี้เนี่ยนะมันมีหน่วยอะไรบ้างครับ มีหน่วยวัตต์ต่อเมตรกำลังสองถูกไหมครับ ต่ออะไรอีก ต่อด้วยนาโนเมตร ต่อด้วยสเตอร์เรเดียนนะครับ นี่คือต่อทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ถ้าเรา เรามาทวนกันนิดหนึ่งว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังดูดาวดวงหนึ่งนะเป็นลูกกลมๆลูกหนึ่งนะผิวมันเนี่ยนะครับ มีอุณหภูมิอยู่ค่าหนึ่งนะครับ แล้วอุณหภูมินี้เนี่ยนะครับไอ้วัตถุก้อนนี้เนี่ยเมื่อมันมีอุณหภูมิมันมีการแผ่รังสีออกมานะครับรังสีที่มันแผ่ออกมาเนี่ยถ้ามันเป็นวัตถุดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวค่า emissivity ตอนที่เราพูดถึงเรื่องของกฎของสเตฟานโบสมานเนี่ยค่า emissivity เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงกฎของแพลงก์ซึ่งถ้าเรา integrate มันออกมาเนี่ยนะครับ เราจะได้จำได้ไหมเมื่อกี้เรา integrate กับอะไรครับ integrate กับตอนที่เราเรียนเรื่องกฎของแพลงก์นะครับ เรา integrate เทียบกับ lambda เราจะได้ฟลักซ์ออกมาจำได้ไหมครับ เราได้ฟลักซ์ออกมา คราวนี้ นั่นคือฟลักซ์ของดาวนะครับที่ปล่อยออกมาตอนหนึ่งสเตอร์เรเดียนนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการว่าไอ้ดาวดวงนี้เนี่ยมันมี luminosity เท่าไหร่นะอย่าลืมเราสามารถ integrate กลับไปได้นะครับ luminosity จำได้ไหมครับหน่วยของมันคืออะไร luminosity หน่วยของมันคือวัตต์นะครับซึ่งก็คือหน่วยของวัตต์ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับถ้าเรามาดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไอ้ d เราเจอตัวใหม่แล้วนะครับ d omega นะครับนี่ d capital omega นะครับไม่ใช่ตัวโอห์มนะครับ อันนี้คือ omega นะครับ ตัวนี้คือ solid angle นะครับ มีค่าเท่ากับ sin theta d theta d phi อันนี้ถ้ายังจำได้ตอนที่เราเรียนเรื่องพิกัดทรงกลมเนี่ยพิกัดทรงกลมอย่าลืมว่าในทางฟิสิกส์เนี่ยมันมีพิกัดอยู่สามอย่างก็คือพิกัดฉากพิกัดทรงกระบอกและพิกัดทรงกลมนะครับสามอย่างที่เขาใช้กันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมันเนาะเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูว่าว่ามันเป็นยังไงอันนี้เรามาดูอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้ solid angle เนี่ยนะครับมันเรียกว่ามุมตันนะครับมันมีค่าเท่ากับ sin theta d theta d phi นะพูดง่ายๆนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยทั้งตัวเนี่ยนะครับเรากำลังพูดถึงพื้นที่สีเทาตรงนี้ทั้งทั้งอันนะครับเห็นว่าพื้นที่สีเทาตรงนี้เนี่ยนะครับมันเกิดจากการกวาดของเส้นนี้นะครับกวาดของเส้นนี้ลงมานะครับให้ได้มุมเทตาเห็นไหมครับตรงกวาดลงมาให้ได้มุมเทตานอกจากกวาดด้านนี้แล้วเนี่ยนะครับมันยังกวาดด้านนี้ด้วย มันกวาดสองด้านคือด้านนี้แล้วก็กวาดด้านนี้นะการกวาดด้านนี้เนี่ยนะครับเราจะได้มุม d phi ออกมา การกวาดด้านนี้เราได้มุม d theta ออกมานะครับเราจะได้มุมออกมาแล้ว คราวนี้ เราลบตรงนี้ออกนิดนึงจะได้ไม่งง พื้นที่แรงเงาที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย นะครับด้านนี้ ระยะที่เราเห็นเนี่ยที่มันกวาดไปด้านนี้ ด้านนี้ นะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ย มันค่ามันจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ ความกว้างระยะของมันจริงๆเนี่ยมันคือ r sin theta d phi นะครับส่วนด้านนี้เนี่ย ด้านนี้เนี่ยมันคือ r d theta แล้วถ้าเราจะเอาพื้นที่ไอ้สี่ไอ้พื้นที่ที่แรงเงาจริงๆเนี่ยนะครับ พื้นที่ที่แรงเงาจริงๆเนี่ย เราจะต้องได้เท่ากับนะครับไอ้ ดี เอ ตรงนี้นะครับ ดี เอ ตรงนี้จะเท่ากับ r กำลังสอง sin theta d theta d phi นะครับซึ่งถ้าเรา integrate ตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ย integrate มันกี่ชั้นครับมีสองตัวเนาะก็คือ integrate สองชั้นนะครับเราก็ integrate มันสองชั้น นะครับ theta ตรงนี้ ตั้งแต่นะครับตั้งแต่อะไรบ้าง theta คือมุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้ตั้งแต่ศูนย์จนถึง ถ้าเอาเข้าจริงให้มันเป็นทรงกลมเลยเนาะมันก็ยินเขียนตั้งแต่ศูนย์ถึงเท่าไหร่ครับศูนย์ถึง พาย ถ้าเราจะเอาขึ้นทรงกลมก็ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับก็คือ integrate มันให้ครบรอบเลย นะครับ นะครับรอบนี้ ก็คือพายแล้วก็ครบรอบวงกลมอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้ นะครับก็คือศูนย์ถึงสองพายนะ integrate ตรงนี้ออกมาเนี่ยเราควรจะได้พื้นที่ผิวทรงกลมก็คือสี่พาย r กำลังสอง เห็นไหมครับถ้าเราบอกว่าไอ้รัศมีของจากจุดกำเนิดตรงนี้ไปยังผิวข้างบนเนี่ยเป็น r ใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น r ใหญ่เป็นสี่พาย r กำลังสอง นะนี่คือพื้นที่หน้าตัดนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับไอ้ตัว theta d phi d theta ตรงนี้เนี่ย sin theta d phi d theta ตรงนี้เขาเรียกว่า solid angle โอเคไหมครับมุมมุมก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้มุมตรงที่มันกวาดอยู่ข้างในเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะข้อจริงมันคือสี่พายนะครับสี่พาย คราวนี้ กลับมาที่กำลังส่องสว่างของเราหรือไอตัวฟลักซ์ของเราเนี่ยไอตัว บี ที ตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับไอตัววัตต์นะถ้าเรา integrate เทียบกับความยาวคลื่นไปแล้วนะครับเราก็จะมีมีความยาวคลื่นอยู่ เราจะได้อะไรครับเราจะได้วัตต์ต่อตารางเมตรต่อสเตอร์เรเดียนซึ่งก็คือเป็นฟลักซ์ต่อสเตอร์เรเดียน นะครับของความยาวคลื่นทั้งหมด นะเพราะเรา integrate ทุกความยาวคลื่นจำได้ไหมครับตอนที่เราเรียนเรื่อง Planck จากศูนย์ถึง infinity นะครับก็คือ integrate ทุกความยาวคลื่น คราวนี้ เราได้ฟลักซ์ต่อหนึ่งสเตอร์เรเดียนของทุกความยาวคลื่นมาทีนี้ถ้าเราต้องการหา luminosity นะครับ luminosity เราต้องกำจัดใครบ้างครับเราต้องกำจัดไอ้สเตอร์เรเดียนออกไปตัวหนึ่งกำจัดเมตรกำลังสองออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว B เนี่ยถ้าเราเขียนนะครับ B lambda ของเราเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันก็ integrate เท่ากับ d lambda ถูกไหมครับนี่คือกำจัด lambda ออกไป คือทุกความยาวคลื่นนะครับพอเราคูณสองตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะครับเราได้วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับต่อสเตอร์เรเดียนนะครับพอเราคูณสามตัวเข้าไปโอเคไหมครับสามตัวเข้าไป A ตัวนี้คืออะไรครับพื้นที่ครับพื้นที่ตัวนี้หน่วยเป็นเมตรกำลังสองเพราะฉะนั้นสามตัวตัวนี้เราคูณเข้าไปปุ๊บมันยังเหลือเป็นวัตต์ต่อสเตอร์เรเดียนนะครับพอเราคูณกับมุมเข้าไปอีกตัวหนึ่งครบสี่ตัวนะครับเราเหลือแต่วัตต์ครับนะครับพูดง่ายๆเราเหลืออะไรครับเราเหลือกำลังกำลังตรงนี้คือ luminosity ของดาวโอเคไหมครับกำลังส่องสว่างโอเคไหมคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไอ้กำลังส่องสว่างเนี่ยจริงๆแล้วบางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นเนาะว่าความยาวคลื่นไหนที่มันสว่างมากความยาวคลื่นไหนที่มันสว่างน้อยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการภายในดาวว่ามันจะให้ความยาวคลื่นไหนมากความยาวคลื่นไหนน้อยนะเขาก็เลยไม่ integrate ตัว lambda เอาไว้นะครับเอาตัว lambda เอาไว้อยู่เฉยๆนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อคราวนี้หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วทำไม ดี เอ นี่มันต้อง cos theta ด้วยใช่ไหมครับ ดี เอ ตัวนี้ที่มันต้องเป็น cos theta เพราะว่านะครับเราจะต้องตั้งการต้องการให้ไอ้เส้นสีดำเนี่ยไอ้เส้นที่เราเห็นตรงนี้นะครับมันจะต้องตั้งฉากกับนะครับผิวของไอ้พื้นที่สีเทาตรงนี้นะครับต้องตั้งฉากกับพื้นที่สีเทานะถ้าเรามองนะถ้าเราดูดีๆเนี่ยไอ้ ดี เอ นี่คือพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลบออกนิดนึงนะครับจะได้ไม่งงลบไอ้ที่เราลากมุมเมื่อกี้ออกไม่เป็นไรเนาะคราวนี้เราดูรูปไปแล้วกันง่ายดีเราดูรูปนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปกังวลข้างบนเนาะเมื่อกี้นี้คือแค่สองสไลด์ที่อธิบายเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าเขียนเป็นของ B new กับ B lambda นะครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะพื้นที่ A ครับพื้นที่ A คือพื้นที่ตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าฟลักที่มันออกไปเนี่ยมันออกไปไม่ตั้งฉากครับมันทำมุมกันอยู่เทต้าอันนี้เวลาคำนวณให้ถูกเนี่ยนะครับไอ้พื้นที่ตัวนี้เนี่ยนะครับจะต้องมีการเอียงให้ตั้งฉากนะครับพูดง่ายๆเราต้องเอียงไอ้พื้นที่นี้เนี่ยให้มันให้มันตั้งฉากกับแนวของ B ฟลักตรงนี้คราวนี้มันเอียงได้สองแบบเราจะเอียงพื้นที่ทั้งพื้นที่ก็ได้หรือเราจะเอียงไอ้ตัว B นี้กลับมาเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันให้ผลเหมือนกันทันไหมครับพอมันให้ผลเหมือนกันปุ๊บการที่ B เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในแกน Z เพื่อให้ตั้งฉากกับไอ้พื้นที่ข้างล่างให้ได้เนี่ยมันก็คือต้องคูณกับ cos theta นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ดี เอ cos theta นะเพื่อให้พื้นที่กับตัว flux เนี่ยไอตัว B เนี่ยมันตั้งฉากกันนะมันก็เลยต้องคูณ cos theta เข้าไปนะครับส่วนไอตัว d omega ก็ปกตินะครับคราวนี้ เราก็เลยเขียนตรงนี้ว่าเนาะคราวนี้ในกรณีของไอ้ความยาวคลื่นไม่มีปัญหามันก็คือปริมาณอะไรครับ พลังงานต่อหน่วยเวลาอันนี้คือวัตต์ นะครับ ตั้งแต่ความยาวคลื่นนะครับแลมด้าจนถึงแลมด้าบวกเดลต้าแลมด้านะครับอันนี้ต้องเป็นความถี่เนาะเป็นความถี่ นะครับตั้งแต่นิวจนถึงนิวบวกเดลต้านิวที่ถูกปล่อยออกมาจากวัตถุดำ นะเมื่อวัตถุดำนั้นมีอุณหภูมิ T เนาะแล้วก็มีพื้นที่ ดี เอ นะครับเข้าสู่ solid angle d omega นะวัตถุดำเรามีพื้นที่ ดี เอ นะเข้าสู่ solid angle นะครับก็คือพูดง่ายๆพลังงานจากพื้นที่ผิวตรงนี้แผ่ออกมาเข้าสู่พื้นที่สีเทา นะครับแผ่ออกมาเข้าสู่พื้นที่สีเทา เขียนไหมตรงนี้ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผลลัพธ์เราออกมาเนี่ยเราจะได้อะไรครับคูณออกมาเสร็จปุ๊บเราจะได้ กำลัง นะครับหรือเขาเรียกว่า luminosity ของเรา L นะครับเดี๋ยวเราจะเขียนไอ้ตัวนี้ นะครับเป็น L นะครับเป็น L lambda ก็ได้หรือเป็น L nu ก็ได้แล้วขึ้นอยู่ว่าเรากำลังดู ว่าไอ้แพลงของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ lambda ขึ้นอยู่กับความถี่ นะครับ เหมือนที่ผมนะเหมือนที่ผมพูดไปสักครู่เมื่อกี้ว่าเราสามารถดึงมันเข้าไอ้ตัว B lambda เนี่ยให้เป็นกำลังส่องสว่างได้ ทำไมเราต้องไปยุ่งกับกำลังส่องสว่างทำไมเราต้องไปยุ่งกับไอ้พวก flux นะครับ นะเพราะไอ้พวก flux พวกไม่นะครับมันจะไปลิงก์กับอะไรครับมันจะไปลิงก์กับ magnitude นะครับแล้วมันจะไปนะครับเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิแล้วเกี่ยวข้องกับรัศมีของดาว นะครับคราวนี้ถ้าเราพิจารณาโมเดลของดาวเราเนี่ยว่าเป็นวัตถุดำเนี่ยที่มีค่า emissivity เท่ากับหนึ่ง นะครับมีรัศมี R ใหญ่นะมีอุณหภูมิ T นะครับสมมติให้พื้นที่เล็กๆ ดี เอ บนทรงกลมนี้เนี่ยนะครับปล่อยรังสีออกไปทุกทิศทางเท่าๆกัน นะครับไปยังครึ่งทรงกลมด้านนอก นะครับคราวนี้เราสามารถคำนวณหาพลังงานต่อหนึ่งหน่วยเวลาหรือวัตต์ของดาวดวงนี้ได้ก็คือนะเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่า เราสามารถเก็บไอ้ตัว L ไว้ได้นะครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้เราเขียน B ใช่ไหม lambda นะครับ T แล้วก็มีอะไรบ้างมี D lambda D A cos theta D omega นะครับไอ้เทอม dA cos omega ไอ้ cos theta d omega ตรงนี้เนี่ย นะครับ มันทำลายหน่วยอะไรไปบ้างมันทำลายหน่วยเมตรกำลังสองไปมันทำลายหน่วยของ นาโนเมตรไปไหมไม่ได้ทำลายเนาะมันทำลายเฉพาะเมตรกำลังสองกับสเตอเรเดียนไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่จากตรงนี้เนี่ยเราจะได้หน่วยที่เหลือคือวัตต์ ต่อ นาโนเมตรหรือวัตต์ต่อความยาวคลื่น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้วัตต์ต่อความยาวคลื่นตรงนี้เนี่ย นะครับไอ้วัตต์ตัวนี้นะครับอย่าลืมวัตต์ตัวนี้มันคือหน่วยของ luminosity เราสามารถเขียนเป็น L lambda ได้ถ้าเราต้องการ ทุกความยาวคลื่นเราก็ต้องคูณด้วย lambda นะครับเพราะตรงนี้กลายเป็นอะไรครับพอพูดง่ายๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราเขียนใหม่เนาะอาจจะดูงงๆนิดนึงอย่าเพิ่งงงนะครับมาผมเขียนให้ดูใหม่นะครับ ว่า ไอ้เทอมนี้นะครับไอ้เทอมนี้เนี่ยไอ้เทอม b lambda t คูณกับ dA คูณกับอ่าคูณกับ cos theta คูณกับ d omega เนี่ยไอ้เทอมนี้ทั้งเทอมเนี่ยนะครับมันคือ L lambda นะครับคือ L lambda ก็คือเป็นกำลังส่องสว่างต่อหนึ่งหน่วยความยาวคลื่นนะครับเมื่อเราคูณเข้าไปเข้ากับความยาวคลื่นปุ๊บเราเหลืออะไรครับอันนี้เราจะเหลือแค่วัตต์เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือพลังงานต่อหนึ่งหน่วยเวลาที่ปล่อยออกมาอยู่ในช่วงความยาวคลื่น d lambda นะครับเราก็ต้อง integrate ครับ integrate ไอ้ตัว b lambda เข้าไปทั้งหมดเหมือนที่ผมบอกคุณเมื่อสักครู่นะครับพื้นที่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับเรายุ่งแค่ศูนย์ถึงพายส่วนสองอันนี้คือครึ่งวงกลมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าไปยังครึ่งทรงกลมด้านนอกเพราะฉะนั้นศูนย์ตรงนี้ก็ต้องถึงพายส่วนสองนะครับแล้วก็ศูนย์ถึงสองพายก็คือครบรอบวงนะครับ integrate สองตัวนี้คือการ integrate ครึ่งทรงกลมนะครับส่วน a ตัวนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันนะครับโอเคไหม integrate ตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะได้นะครับ integrate เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่เรา integrate ไอตัว solid angle เนี่ยตัวนี้เนี่ยเราจะได้อะไรครับเราจะได้สี่พายนะครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งตอนนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมี cos ด้วยนะอันนี้เป็นหน้าที่นักเรียนเนาะนักเรียนต้องลอง integrate ดูนะว่า integrate แล้วได้เท่าไหร่นะคำตอบที่ได้ออกมาควรจะมีค่าเท่านี้นะครับ L lambda เท่ากับสี่ pi r กำลังสอง b lambda d lambda นะครับอย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผม integrate ให้ดูแล้วกันนะครับคราวนี้จะ integrate ให้ดูนะครับ integrate เทอมนี้ทั้งเทอมเลยเรามาดูข้างๆนะครับก็คือเรา integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพาย integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายนะครับแล้วก็ integrate พื้นที่ dA นะครับแล้วก็ b lambda d lambda ซึ่งไอ้สองตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับใครเลยนะเพราะเราไม่ได้ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity สำหรับ d lambda นะไม่จริงๆแล้ว integrate จริงๆคือ integrate สี่ชั้นนะครับแต่ว่าเทอมนี้ทั้งตัวเราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเราดู integrate dA integrate อะไรครับ integrate cos theta นะครับ sin theta d theta d phi นะครับง่ายมากนะครับมันอาจจะดูอาจจะยากเนาะดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วง่ายมากครับเราดึง b lambda ออกมานะเดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับคราวนี้เราดูว่าไอ้ตัว phi เนี่ยมันไม่มีในนี้ไม่มีใครมี phi เลยขอบเขตของการ integrate ของ phi ก็คือศูนย์ถึงสองพายนะเพราะฉะนั้นผมเอาศูนย์ถึงสองพายเนี่ยไปอยู่กับ phi ซะเห็นไหมครับแล้วก็ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะอันนี้ไม่ใช่พายเฉยๆพายส่วนสองนะครับก็คือเป็นของ theta นะครับซึ่งมันต้องมาอยู่คู่กับไอ้เทอมนี้ทั้งเทอม นะครับเพราะฉะนั้น integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองเนี่ยจะอยู่คู่กับ cos theta sin theta แล้วก็ d theta นะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่นะครับ dA นะครับอันนี้ integrate dA ก็ครึ่งหนึ่งก็คือ a ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะครับคราวนี้โจทย์มันก็เมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่าเราดูอะไรครับ ครึ่งทรงกลมด้านนอกเพราะฉะนั้นไอ้ dA เนี่ยมันก็ต้องเป็นพื้นที่ของครึ่งทรงกลมเรารู้ว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยคือสี่ พาย r กำลังสอง มันครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ integrate ของไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะได้สองอะไรครับสอง พาย r กำลังสอง นะครับซึ่ง r คือรัศมีของวงกลมทรงกลมที่เราพูดถึงนะครับโจทย์มันให้มานะครับเราก็คือ b lambda นะครับ d lambda นะครับ integrate ไอ้ d phi ตัวนี้นะครับก็ simple มากนะครับก็คือได้สองพาย นะครับทีนี้เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับตัวนี้ก็ไม่ได้ยาก นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ integrate นะครับศูนย์ถึงพายส่วนสอง เราก็บอกว่าเฮ้ย cos theta เนี่ย diff cos theta นะครับใส่เครื่องหมายลบให้มันซะหน่อย นะครับ เพราะว่า diff cos ได้ sin นะครับใช่ไหม diff cos theta ได้อะไรครับได้ลบ sin theta d theta เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ sin theta d theta ตรงนี้ผมเอาลบมาอยู่ข้างหน้านี่ก็กลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น sin theta d theta นะครับไอ้ sin theta d theta ตัวนี้ก็จะเท่ากับลบ d cos theta นะผมก็ไปแทนค่าได้ตัวนี้ออกมาเนื่องจากว่าไอ้นี้เป็นลบใช่ไหมผมก็เอาลบเอาอยู่ข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้ b lambda นะครับ d lambda สอง pi r กำลังสอง คูณกับสอง pi นะครับ แล้วก็ นะครับ integrate ศูนย์ถึง pi ส่วนสอง นะครับ ใส่ลบให้มันด้วยเนาะไม่ใช่ไม่ได้เอามาลบกันนะครับนี่แค่คูณเข้าไป cos theta d cos theta นะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมองนี่เหมือนเป็น x นี่เหมือนเป็น x นะครับเราก็ได้เป็น cos กำลังสอง theta ส่วนสอง ตั้งแต่ไหนถึงไหนครับตั้งแต่ ศูนย์ถึง pi ส่วนสองก็คือแทนค่าเข้าไป นะครับก็ได้อะไรครับลบ cos กำลังสอง pi ส่วนสองส่วนสองลบกับลบ cos ศูนย์ กำลังสองหารสองนะครับไอ้ cos pi ส่วนสองเนี่ย ได้อะไรครับ cos pi ส่วนสองได้ศูนย์นะครับยกกำลังสองก็ได้ศูนย์นะครับลบกับนับ cos ศูนย์ที่หนึ่งครับก็คือกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ b lambda d lambda เนี่ยจะคูณกับสองก็คือเป็นสี่ pi กำลังสอง r กำลังสอง นะครับ คูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งสองก็ตัดไปก็เหลือสองนะครับเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้เป็นสอง pi กำลังสอง r กำลังสอง b lambda d lambda นะครับอันนี้ก็คืออะไรครับเท่ากับ l lambda d lambda เห็นไหมครับนี่ก็คือครึ่งทรงกลมนะครับเราได้เท่านี้ถ้าเกิดทั้งทรงกลมนะครับทั้งทรงกลมเราก็ได้เป็น L lambda d lambda เท่ากับสี่กับ pi กำลังสอง r กำลังสอง b lambda d lambda ซึ่งเท่ากับข้างบนตรงนี้นะครับเท่ากัน นะครับนี่คือเต็มรูปแล้วนะครับเมื่อกี้เราขึ้นแค่คิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเราคิดเต็มรูปเราก็จะได้ตัวนี้ออกมา โอเคไหมครับเสร็จแล้วเราก็แทนค่า b lambda เข้าไปเราก็จะได้เทอมนี้นะครับได้เทอมนี้ออกมานะครับโดยที่ L lambda d lambda ตรงนี้ก็เรียกว่านะครับ monochromatic luminosity ก็คือที่หนึ่งความยาวคลื่น mono คือหนึ่ง หนึ่งความยาวคลื่นคือกำลังส่องสว่างของหนึ่งความยาวคลื่นถ้าเราต้องการทั้งหมดเราต้องเป็นไงครับเราต้อง integrate L lambda d lambda ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity คือ integrate cover ทั้งหมดเลยทุกความยาวคลื่นนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะครับเราก็เอามาตั้งไว้นะครับเหมือนที่ผมบอกคุณถ้าเรา integrate ทุกความยาวคลื่นตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity นะครับเราก็จะได้นะครับกำลังส่องสว่างออกมานะครับกำลังส่องสว่างออกมา โอเคไหมครับเขาเรียก total luminosity ก็คือกำลังส่องสว่างรวมทุกความยาวคลื่นเลย นะครับคราวนี้เหมือนที่ผมเขียนไว้นะครับนักเรียนลอง integrate ดูครับว่าเปรียบเทียบกับสมการนี้กับสเตฟานโบสมานดูซิว่าเฮ้ย มันตัวเดียวกันหรือเปล่า โอเคไหมนะครับก็คือนักเรียนต้องทำไงครับต้อง integrate ตัวนี้ครับ อันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูแล้วเนาะนะครับนักเรียนต้องทำดูทำเองนะครับโดยที่ผมให้ตัวช่วยมาก็คือตัวนี้ นะครับก็คือ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity ศูนย์ถึง infinity เหมือนกัน นะครับจากไหนถึงไหนครับจาก ศูนย์ถึง infinity นะครับ integrate เทอมข้างในนะครับตัวนี้เป็น u กำลังสามแล้วก็ e กำลัง u แล้วก็ du คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะครับก็คือพยายามเปลี่ยนรูป นะครับที่สมการนี้เนี่ย ให้อยู่ในรูปสมการข้างล่างนี้ให้ได้ นะครับแต่แล้วเราก็จะรู้ว่านะครับพอเราเปลี่ยนเป็นรูปสมการข้างล่างนี้ได้ปุ๊บเราจะได้พายกำลังสี่กำลังสิบห้า นะครับมันก็จะเหลือนะครับภาพรวมก็จะง่ายขึ้นนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะทำตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการพิสูจน์นะครับกฎของสเตฟานโบสมานคำตอบที่คุณได้ออกมาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเทอมที่นะครับเป็นซิกมานะครับซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับก็ต้องไปดู นะครับแล้วดูซิว่าจริงไหมนะครับอันนี้นักเรียนลองทำนะครับอันนี้นักเรียนต้องทำ นะคราวนี้ถ้าเรากลับย้อนกลับมาดูว่าไอ้ความสัมพันธ์ของ monochromatic luminosity กับ monochromatic flux มันต่างกันยังไง นี่คือ flux ครับ F lambda d lambda นะครับจะเท่ากับ L ส่วนด้วยสี่ pi r กำลังสองนะอย่าลืมว่า flux นี่คือมันต้องการอะไรครับ luminosity ต่อพื้นที่ ผิวทรงกลมใช่ไหมที่มันวิ่งเข้าที่พลังงานมันวิ่งเข้าไปหา นะครับก็คือพลังงานต่อหนึ่งหน่วยเวลาต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นะครับก็คือตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วก็แทนค่าลงไปเราก็จะได้เทอมนี้ออกมานะครับ โดยที่เทอมนี้เนี่ยนะครับ r นะครับเป็นระยะทางไปยังนะครับ ดาวที่เราพิจารณา นะครับ นะส่วน R ใหญ่ตัวนี้เป็นรัศมีของดาว นะครับ R นี่เป็นรัศมีของตำแหน่งที่เราสนใจลากไปยังดาวที่เราพิจารณานะครับถ้าเราวาดรูปก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมันมีดาวข้างในดาวนี้รัศมี R ครับ เนาะแล้วก็ออกไปข้างนอกตรงนี้ก็รัศมี R เล็กนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบกันสองสองส่วน นะครับ ที่เหลือก็นะครับแทบจะเป็นค่าคงที่เลยนะครับแลมด้าก็ความยาวคลื่นที่เราพิจารณา โอเคไหมครับ นะก็บอกปริมาณนี้เนี่ยหมายถึงปริมาณพลังงานของแสงจากดาวนะครับที่มีช่วงความยาวคลื่นนะครับตั้งแต่แลมด้าถึงแลมด้าบวกเดลต้าแลมด้า นะครับต่อพื้นที่หน้าตัดหนึ่งตารางเมตรนะครับของหัววัดที่ยังเล็งไปยังดาวดวงนี้ นะครับโดยที่เราไม่คิดการดูดกลืนหรือการกระเจิงของแสงผ่านชั้นบรรยากาศเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงไอ้การดูดกลืนหรือการกระเจิงของแสงผ่านชั้นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเรียกว่า extinction coefficient นะครับ extinction นะครับ สัมประสิทธิ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับมันก็เรียก extinction coefficient แต่กระบวนการดูดกลืนกระบวนการกระเจิงเนี่ยนะครับมันเรียกว่า extinction process เห็นไหมครับนะพอเราได้ F ตรงนี้ F ตัวนี้ก็นำไปหาอะไรได้ครับ magnitude ตรงนี้เนี่ยนะครับ F lambda ตัวนี้ชี้เห็นว่าค่า magnitude ของดาวเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับรัศมีของดาว R นะครับ magnitude มันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับฟลักซ์ถูกไหมฟลักซ์มันจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ R แสดงว่า magnitude มันก็จะขึ้นอยู่กับ R ด้วยนะครับเห็นไหม R กำลังสองตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะครับก็คือพิสูจน์ นะครับสเตฟานโบสมานนะครับจากเงื่อนไขเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึง นะครับอันนี้ผมจะให้เวลาสัก สี่สิบนาทีนะครับให้ลองทำดู